สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกค่ะผ้าสุโขทัยค่ะ วันนี้มีเสื้อมาให้ชมสองเฉดสีนะคะ ก็คือเป็นสีดำค่ะ อันนี้เป็นสีดำคอกลมนะคะ สามารถใส่ไปงานอ่างานอมงคลได้นะคะ แล้วรังดุมปั๊มแบบนี้ค่ะนี่ค่ะคอกลมไซส์สี่สิบค่ะ ใครที่อยากได้เสื้อที่ไปงานมงคลก็ทักทายได้ค่ะส่วนตัวนี้เป็นสีครีมงาช้างนะคะ รังดุม แบบเสื้อทางเหนือค่ะ แล้วก็ตีเกล็ดตัดเย็บอย่างดีคอกลมนะคะ คอกลมแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วไซส์ตัวนี้ก็ เอ็กซ์ แอล ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กระดุมโลหะนะคะ นกให้ดูกระดุมโลหะแบบนี้ค่ะ สีเงินค่ะ ใครที่สนใจก็ทักสอบถามได้นะคะ เสื้อสีครีมงาช้างค่ะ ใส่ได้กับซิ่นทุกเฉดสีค่ะ นกอยากบอกค่ะอ่ามาดูซิ่นค่ะ วันนี้นกเอาซิ่นมาให้หลายผืนนะคะ อันนี้พื้นของซิ่นจะเป็นสียืนด้วยสีธรรม พุ่งด้วยสีเหลืองทองค่ะ เป็นซิ่นตะวานะคะ อยากบอกว่ามันไม่ได้ดำสนิทนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นสีดำพุ่งด้วยสีเหลืองทองค่ะ เขาก็จะออกเรียกว่าสีดำทองค่ะ หัวแดงค่ะนะคะเนี่ยนกให้ดูลายใกล้ๆชัดๆนะคะ น้องก็จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ บางทีก็จะบอกลายยากเขาจะออกอมเขียวอ่ะถือว่าเหมือนออกสีอมเขียวนะคะดำอมเขียวค่ะ แล้วก็ต่อเชิงยกเนี่ย เชิงยกลายสวยๆโดดเด่นลายใหญ่นะคะ ลายนี้ก็จะชัดเจนนิดนึงใครที่ชอบแบบว่าลายสวยลายโดดเด่นก็ผืนไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นเงี้ย น้องก็จะดูอมสีเขียวๆเป็นดำทองนะคะ สีนี้เป็นสีที่เกิดการผสมค่ะ เพราะนั้นให้ใครสนใจก็ทักมีมาให้สองให้ชมอยู่สองผืนนะคะนี่ค่ะ อันนี้ตัวซิ่นเหมือนกันค่ะ หัวยกต่อด้วยผ้าทอมือบ้านเราค่ะ สีแดงเข้มๆค่ะ แล้วก็ตัวซิ่นสวยๆแบบนี้ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนอาจจะชอบดำไปเลย หรือว่าอาจจะชอบเหลืองไปเลย อันนี้เชิงค่ะนี่ค่ะ นกให้ดูเชิง เชิงนี้ก็สวยค่ะ เชิงนี้ก็จะเป็นพื้นแดงนะคะ แล้วก็ยกด้วยสีเหลือง แล้วก็แต่งด้วยสีเขียวค่ะนี่ค่ะ ใส่แล้วน้องก็จะดูสวยโดดเด่นแบบนี้ค่ะ ใส่กับเสื้อสีแดงได้สีดำสีครีม สีเหลืองได้เลยนะคะอ่าต่อไปอันนี้เป็นซิ่นมุกชะไม้นะคะ เป็นผ้าที่ทอยากอย่างหนึ่งค่ะ ทอไม่ยากแต่ตอนเก็บเก็บลายเก็บยากเพราะว่ามีสองลายในผืนเดียวกัน แล้วก็เล่นต่างสีกันในแต่ละแถวนะคะ ก็เป็นลายมุกค่ะ มุกก็คือลายกลมๆ แล้วก็ลายชะไม้คือเหมือนกากบาทนะคะ ก็เหมือน เอ็กซ์ โอ ค่ะ แล้วก็จะเล่นสีสลับกันในแต่ละแถวค่ะ แล้วก็ต่อเชิงยกนะคะ เชิงยกก็โทนสีเหลืองทองค่ะ ตัวพื้นเขาจะสีเข้มๆ ด้วยเขายืนด้วยสีดำนะคะ แล้วก็พุ่งด้วยสีแดงค่ะ เขาก็จะมีความเข้มๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีเล่นสีในแต่ละแถบนะคะ ก็จะเป็นโทนนะคะ การเล่นสีก็จะเป็น โทนสี ม่วง ม่วงเปลือกมังคุดกับสีโทนส้มอิฐนะคะนี่ค่ะ อันนี้ผืนที่สองผืนนี้อยากบอกว่าเชิงน้องอ่ะโดดเด่นมากสวยงามค่ะ แต่ตัวซิ่นเป็นตัวเดียวกันค่ะ นกให้ดูเห็นไหมคะนี่ลายของตัวซิ่นเขาจะเป็นสีนี้เลยค่ะ สีเข้มๆแบบนี้นะคะสำหรับคนชอบแบบนี้ก็ทักทายได้ เห็นเชิงไหม เชิงนี้โดดเด่นมากค่ะ นี่เลยค่ะ สวยค่ะ ใครที่ชอบความสวยสะดุดตาโดดเด่นนกก็ยกให้เป็นของเชิงนี้เลยค่ะ เป็นลาย มนสิบหกแบบโบราณนะคะ ก็คือดำเหลืองค่ะ อ่ามาชมพื้นต่อไปอันนี้ก็มนสิบหกค่ะ แต่ว่าองค์ประกอบต่างกันนะคะ นี่ ใครที่ชอบผืนนี้ก็ทักทายได้ค่ะ ตัวซิ่นเหมือนกันค่ะ เชิง เชิงซิ่นเป็นลายมนสิบหกนะคะ โทนสีเหลืองทองแบบโบราณเหลืองดำนี่ค่ะ ดูตัวดอกนะคะ แล้วก็เล่นสีเขียวตกแต่ง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์แบบโบราณของศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ นี่ค่ะ เราเคยดูตัวซิ่น ผ้าบ้านเราเป็นงานทอมือแต่ละผืนก็จะมีลวดลายที่ แตกต่างกันนะคะ นี่นกเทียบให้ดูว่าใครชอบ ผืนไหนเฉดสีไหนนะคะ อันนี้มีแบบสามผืนค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าผืนตรงกลางอ่ะเชิงจะโดดเด่นมาก ใครที่ชอบเรียบร้อยก็ผืนแรกสุดนะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ แล้วก็ใครที่ชอบสีเหลืองก็เป็นฝั่งขวามือค่ะ แล้วมาดูอีกเฉดหนึ่งนะคะ ที่นกมาให้ชมอีกสองผืนสีดำทองค่ะ มาดูว่าเมื่อคู่กันแล้วผืนไหนเขาจะดูโดดเด่นกว่ากัน แล้วแต่คนชอบค่ะเนี่ยฝั่งขวาเขาก็จะมีความ smooth ทั้งผืนฝั่งซ้ายก็จะโดดเด่นนิดนึง ชอบก็ทักได้ค่ะ